พยายามก้าวเข้าไปกี่ครั้งแต่ก็ทรมานทรมานวันเดิมๆทุกวันไม่มีที่สิ้นสุด
เปิดห้องซ้อมคอนเสิร์ตค่ะให้สื่อได้เก็บภาพนะคะ เป็นออเดิร์ฟก่อนค่ะ เรียกน้ำย่อยเหล่าแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ แล้วก็ซ้อมกันแบบเบาๆไม่ได้แล้วค่ะ จัดเต็มมาเลยแน่นห้องซ้อม ไม่ได้มีแค่ศิลปินหลักนะคะ ก็คือ บอย-ป๊อด ค่ะ ยังมีนักร้องคอรัสไปจนถึงนักดนตรี ที่แต่ละคนแต่ละตำแหน่งก็ใส่สุดนะคะ เพื่อให้เห็นว่าคอนเสิร์ต บอย-ป๊อด Our Song Together คอนเสิร์ตใหญ่ในรอบกว่า 16 ปี พร้อมมากจริงๆค่ะ ไล่เรียง list เพลงที่จะร้องในคอนเสิร์ตก็คือมาตั้งแต่อัลบั้มแรกค่ะ จนถึงอัลบั้มล่าสุดนะคะขนทั้งเพลงดังเพลงไม่ดังมาครบเลยค่ะ รวมถึงเพลงฮิตล่าสุดอย่าง I'm Okay Not Okay ที่มีให้รอฟัง แบบที่แฟนๆ ต้องหูเคลือบทองกันอย่างแน่นอน ซึ่งคำนี้ค่ะทำเอานักแต่งเพลงมือทองอย่างบอยโกสิยพงษ์เนี่ยเป็นงงมาแล้วนะคะ
สักหน่อยหนึ่ง
ว่าหูเคลือบทองหมายถึงอะไรกันแน่จนต้องมาโพสต์ถามในเพจค่ะ
ก็พอเปิดตัวกันอย่างมืด
กว่าจะเข้าใจว่าหมายถึงเพลงเพราะมากนะคะ
เพราะว่าเราแต่งมาตลอดไงฮะไม่ได้หยุดคือทำตลอดใช่
ซึ่งก็เป็น interact น่ารักน่ารักค่ะระหว่างแฟนเพลงกับศิลปินที่อยู่กันมานานตั้งแต่ยุค
จนกระทั่งถึงวันที่ เจอกันในวันคอนเสิร์ต
90 แล้วก็ยัง support กันมาจนถึงยุคนี้ค่ะ ยุคที่เพลงไทยเองเนี่ยก็มีให้เลือกฟังเยอะไม่ซ้ำแนว รวมถึงคอนเสิร์ตที่จัดต่อเนื่องกันแบบไม่พักนะคะ จนแฟนคลับแอบบ่นว่าทำเอากระเป๋าตังค์แบนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าในมุมบอย-ป๊อดนะคะ มองว่าเป็นเรื่องดีทำให้เห็นว่าวงการเพลงไทยคึกคัก คนฟังได้ประโยชน์ ส่วนศิลปินเองยิ่งต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะ
มันมีบางเพลงที่อาจจะไม่ใช่เพลงฮิต
ฮะ
แต่เป็นเพลงที่เรา ภูมิใจอ่ะ
อืม
เราก็เอามาเล่นนี่แหละถ้าคนที่ฟังอัลบั้มเนี่ยจะ happy อยู่ละแต่ถ้าคนคุ้นเฉพาะเพลงฮิต ก็อาจจะได้มารับฟังเพลงเหล่านั้น ความท้าทายคือทำยังไงให้เพลงเหล่านั้นได้รับความลื่นลมด้วย
อืม อืมอืม
คือจริงๆเรียกว่านอกจากจะเป็นผู้ชมได้มีความหลากหลายแล้วผู้ร้องเองก็ต้องไปได้แค่งานเดียว
<laughs> เพิ่งทราบเมื่อไม่กี่วันก่อน แปลว่าทำให้หูมีแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่เบื่อแน่นอนฮะทุกอย่างก็จะไปได้อย่างลื่นไหลมีทั้งเร็วทั้งช้าแล้วก็ เรียกว่าอะไร range ใหม่
อ่า
ให้มันเหมาะสมที่จะ อยู่แล้วเท่ อยู่แล้วหูเคลือบทอง
อ่า
เล่นคำนะคะที่ตัวเองเคยสงสัยนะหูเคลือบทองค่ะเพลงเพราะค่ะ วงการเพลงไทยเราปีนี้คึกคักจริง ๆ นะคะ การันตีจากตารางคอนเสิร์ตของศิลปินค่ะ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เนี่ยความถี่ก็มีทุกเดือนค่ะ หลายคอนเสิร์ตก็โซเอานะคะ แสดงถึงพลัง support ของคนฟังเพลงไทยว่าก็ไม่ตกอยู่นะ อย่างของบอย-ป๊อดค่ะ ก็ยังจะมีอีกคอนเสิร์ตใหญ่ในเดือนธันวาคมนี้ กับคอนเสิร์ตรวมศิลปินครบรอบ 30 ปี ค่าย Bakery Music ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากฟังเฉพาะเพลงของ บอย-ป๊อด พร้อมแขกรับเชิญตัวท็อปก็เจอก่อนได้เลยนะคะ ที่คอนเสิร์ต บอย-ป๊อด Our Songs Together วันที่ 28-29 มิถุนายนนี้ค่ะ
อยากเข้าใจจริงๆรู้ไหม มากเลยรู้ไหม